อามแก้มแดง หน้าขาว ทาครีม15หยกหยก16หย่อนหย่อน ทาครีมได้ สาวคนเดียวที่อยู่หลังๆชื่ออะไรคะลูก ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นอะไรคะ กระต่ายค่ะเนี่ย ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยผู้ชายเป็น40-50คนเนี่ย มี2คนอยู่ใช่ไหม ตายแล้ว หนูจะต้องหัด หมุนน็อตเอง ตับใบเอง ออกเชื่อมเองงานปฏิบัติเอง ถ้าหนูไม่ทำเองรู้ไหมลูกอาสาสมัครจะเยอะมาก อาม ใครนะแม่บอกว่า เดี๋ยวก็จะมีอาสาสมัครไปหมุนน็อตตะไบให้ใครนะอาสา ใครนะคะเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงอยู่ฮะ ไตเติ้ล ทำไมไตเติ้ลจะต้องเป็นองค์ประกอบที่ <laughs> ไตเติ้ล สมัยที่รัชกาลที่2ก็สอนว่าไงนะกิมจิ ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศแต่สมัยนี้ไม่ใช่ นะคะ เงินสุจริตยังมีอำนาจมหาศาล เนี่ยก่อนที่คุณครูจะมานะคะเมื่อถึงคุณครูมาแล้ว เงินสุจริต มีอำนาจมหาศาล ฉะนั้นนี่เราจะต้องไปให้ถึงดวงดาวให้ได้เข้าใจไหมกิมจิ เงินเดือนแสน ใครได้เงินเดือนแสนตอนอายุสัก20 ปีไป ประเทศญี่ปุ่นได้ มาสมัครเป็นลูกเขย จะแต่งเอาไม่ให้แต่ง เจ๋งไหม เจ๋งไหม นะคะคุณครูกรีธามาแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะลูกมีหัวหน้าชั้นหรือยัง ยังไม่มีใครเป็นคนบอก ทำความเคารพครูใครคะ
วันนี้ไม่มาครับ
วันนี้ไม่มาแล้วค่ะทำไมเอากิมจิ ขอบคุณแม่สิ
นักศึกษาหมด